เพราะฉะนั้นอย่าตื่นตกใจเปิดไปเอ๊ะอะไรอยู่ในถังอ่ะเดี๋ยวว่าให้ส่วนลดในไลน์ไม่จริงนะลูกค้า มาแล้วจ้าถังแช่เพิ่งลงสดๆใหม่ๆ เฉพาะในไลน์ลด 100 บาท เฉพาะในไลน์ลด 100 บาทค่ะลูกค้าขาใครสั่งซื้อในไลน์ลดไปเลย 100 บาท ลูกค้าได้ทุกไซส์ทุกขนาดนะจ๊ะตั้งแต่ 25 ลิตรไปจนถึง 200 ลิตรลูกค้าได้ 1 ใบแดงในถังนะคะ ทุกไซส์ทุกขนาดทุกสี ลูกค้าสั่งซื้อเลยสั่งซื้อในไลน์ลูกค้าได้ 1 ใบแดงไปเลยนะคะ อันนี้แม่ค้าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะว่าแม่ค้าออกโค้ดไม่ได้แต่ว่าสัญญากับลูกค้าไว้แล้ว สัญญากับลูกค้าไว้แล้วว่าจะมีราคาพิเศษให้เฉพาะในไลฟ์แต่มันทำโค้ดไม่ได้ทุกคนนะคะแม่ค้าแก้ปัญหาแบบนี้ไปก่อนนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอย่าตื่นตกใจเปิดไปเอ๊ะอะไรอยู่ในถังนะจ๊ะเอาอย่าลืมกดเข้ามานะคะ
เออ เออ
เฉพาะในไลฟ์ใครสั่งซื้อในไลฟ์รับไปเลย 100 บาทนะคะลูกค้าค่ะตอนนี้พร้อมส่งครบสีทุกสีทุกไซส์ลูกค้ารีบกดสั่งซื้อตอนนี้เลยนะคะนานหมดรอบนี้แล้วรอของนานๆไปเลยนะคะ ลูกค้าหมดแล้วหมดเลย ลูกค้าจะรอของนานมากๆเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นตอนนี้สินค้าพร้อมส่งแล้วครบสีครบไซส์เลย กดสั่งซื้อตอนนี้ได้เลยถ้าช้าหมดอดนะจ๊ะ